ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ก็มีการติดตามการดำเนินงานการบริหารจัดการขยะมูลฝอยนะคะ ในพื้นที่จังหวัดสงขลาของเราค่ะ นายเดชรัตน์ ศรีสิริผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย เขตตรวจราชการที่ 8 นะคะ ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อติดตามตรวจราชการประเด็นสำคัญอาทิ การเตรียมการป้องกันและลดอุบัติภัยทางถนนช่วงปีใหม่ การตรวจติดตามเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอ ให้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาล และภารกิจการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่ และได้เน้นย้ำในประเด็นของการบริหารจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดค่ะ โดยผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย เขตตรวจราชการที่ 8 กล่าวว่า ตามที่รัฐบาลได้ออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการจัดระบบบริหารจัดการขยะมูลฝอยของประเทศ พุทธศักราช 2557 กำหนดให้มีการจัดการทำแผนแม่บท การบริหารจัดการขยะมูลฝอย พุทธศักราช 2558 ถึง 2562 เพื่อให้เป็นจังหวัดใช้ในการเป็นกรอบนะคะ ในการจัดทำโครงการกำจัดขยะ จัดการขยะค่ะ ภายใต้โรดแมปการแก้ปัญหาขยะ โดยจะดำเนินการ 4 กิจกรรม คือ การจัดการขยะเก่าสะสม สร้างรูปแบบการจัดการ และขยะใหม่เน้นผลิตพลังงาน วางระเบียบมาตรการการบริหารจัดการขยะ และของเสียอันตรายค่ะ รวมไปถึงการสร้างวินัยของคนในชาติด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับการบริหารจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้ร่วมกับสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนรถแมพนะคะดำเนินการจัดทำแผนบริหารจัดการขยะมูลฝอย และของเสียอันตรายของจังหวัดระยะ 5 ปีค่ะ โดยให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุนการจัดการขยะมูลฝอย ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนนะคะ งบประมาณการใช้จ่ายในการปรับปรุง ฟื้นฟูสถานที่กำจัดขยะมูลฝอย ตกค้างสะสม วงเงินงบประมาณเนี่ย400 กว่าล้านบาทค่ะ มอบให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 29 แห่งในพื้นที่ 10 อำเภอนะคะ โดยแบ่งเป็นกลุ่มพื้นที่ 5 กลุ่ม ประกอบไปด้วย กลุ่มหาดใหญ่ กลุ่มบ้านพรุ กลุ่มสงขลา กลุ่มสะเดา แล้วก็กลุ่มบ่อตรุค่ะ